เทคนิคการซ่อมเครื่องล้อมรั้วไฟฟ้าสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพาไปดูอีกหนึ่งอาการของเครื่องล้อมรั้วไฟฟ้าที่ไม่สามารถจ่ายไฟออกมาได้นะครับ ส่วนวิธีการซ่อมเราซ่อมเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวไหนไปบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่ๆไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับผมทำการเช็คเบื้องต้นก็คือเจ้าตัว เอส ซี อาร์ ช็อตนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ ยังไม่สามารถ ทำงานได้นะครับ จากนั้นผมทำการ confirm ไฟที่มารอที่ capa นะครับ ตัวนี้วัดไฟได้ สองร้อยห้าสิบแปด โวลต์ ปกติไฟจะมารอที่ capa เนี่ยต้องอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย โวลต์ขึ้นนะครับ จากนั้นผมได้ทำการคลายประจุเจ้าตัว capacitor นะครับ เพื่อที่จะวัดค่าความจุของเจ้าตัว capa ตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าความจุตรงนี้จะอยู่ที่ สาม ไมโครฟารัด สี่ร้อย โวลต์ เมื่อเราทำการคลายประจุนะครับ จากนั้นปรับย่านมิเตอร์ที่วัด capacitor นะครับ ค่าความจุที่ได้จะต้องอได้อยู่ที่ สาม ไมโครฟารัดนะครับ จากการที่เราทำการใช้มัลติมิเตอร์วัด capa นะครับ ตรงนี้วัดค่าความจุของ capa แทบจะไม่ขึ้นค่าให้เลยนะครับ ก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่า capacitor เสื่อมนะครับ เราต้องทำการถอดเจ้าตัว capacitor ตรงนี้ออกมาวัดข้างนอกจริงๆก่อนนะครับ เมื่อเราทำการถอดเจ้าตัว capa มาวัดค่าข้างนอกจริงๆ ก็ การันตีได้ว่าในส่วนของ capacitor ตรงนี้เสื่อมแน่นอนนะครับ จากที่เราวัดค่าแล้วไม่ขึ้นค่าใดๆเลยนะครับ เรา confirm ได้แล้วว่าในส่วนของค่าแรงดันไฟฟ้าที่มันออกมาต่ำนะครับ ก็ มีผลมาจากเจ้าตัว capacitor ตรงนี้เสื่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่า capacitor ตัวใหม่นะครับ ซึ่งค่า capa ตรงนี้นะครับ ที่ผมจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ก็จะอยู่ที่ค่าความจุนะครับ หก ไมโครฟารัดแรงดัน สี่ร้อย โวลต์นะครับ ปกติเจ้าตัว ค่าความจุของ capa ของเครื่องช๊อตวัวจะอยู่ประมาณ หก ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวเรามา confirm ค่า capacitor ดีๆกันให้ดูนะครับ ตัวนี้ capacitor ใหม่นะครับ เมื่อเราทำการเช็ค ขั้วของ capa นะครับ มัลติมิเตอร์จะ detect อยู่ประมาณ ห้า วินาที ค่า capa ค่าความจุจะต้องขึ้นมานะครับ เมื่อกี้วัดได้อยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า ไมโครฟารัดนะครับ จากนั้นผมทำการเปลี่ยน capa ตรงนี้นะครับ เข้าไปในบอร์ดทีนี้เราจะมาวัด แรงดันไฟฟ้า กันนะครับ แรงดันไฟฟ้าที่วัดได้นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม โวลต์ ดี ซี นะครับ ซึ่ง เนี่ยค่า แรงดันไฟฟ้านะครับที่มารอที่คาปาเนี่ยมันต้องได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำการ เชื่อมขาคอยนะครับของเครื่องช็อตเข้าไปที่บอร์ดนะครับ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำการ test จ่ายไฟเข้าไปยังเจ้าตัวบอร์ดเครื่องช๊อตวัวนะครับ ทีนี้ก็เรามาทำการทดสอบกันนะครับ โดยจ่ายไฟ ดี ซี สิบสองจุดห้า โวลต์เข้ามานะครับ เมื่อจ่ายเข้ามาแล้วนะครับ นี่เครื่องช็อตของเราก็ทำการดีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ต้อง confirm กระแสด้วยนะครับ กระแส จะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์นะครับ เครื่องถึงจะทำงานได้ปกติ ตรงนี้ก็กินอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิแอมป์นะครับ เครื่องทำงานปกติ รีเบาความถี่ในการดีดไฟหรือว่าในการช็อตเนี่ยได้ปกตินะครับ ก็จบสวยๆครับ จากนั้นก็เราจะทำการประกอบนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวฝาครอบเครื่องช็อตตรงนี้เข้าไปอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ในส่วนของไฟ เอ ซี ด้วยนะครับ ก็คือเราต้อง test ให้หมดนะ เพราะว่าเครื่องช๊อตวัวตัวนี้เป็นเครื่องช๊อตวัวสองระบบนะครับ ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี โอเค ตอนนี้ผมทำการ ประกอบเจ้าตัวฝาครอบเครื่องช็อตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ test จ่ายไฟ ดี ซี เข้าไปเครื่องดีดปกติครับ ปรับความถี่ในการช็อตในการดีด ของไฟได้ปกตินะครับ เมื่อเราปรับไปฝั่ง เอ ซี นะครับ จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามา เครื่องก็ทำงานปกติได้เหมือนกันนะครับ ในการซ่อมในการ test เครื่องล้อมรั้วไฟฟ้าของเรานี่จะต้อง test ทั้งระบบ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ใช้งานได้ทั้งสองฟังก์ชัน จากนั้นก็ลอง ปรับย่านการจ่ายไฟ ตัวนี้จ่ายไฟ สิบสี่จุดห้า โวลต์ เครื่องทำงานปกตินะครับ แล้วก็จ่ายไฟ สิบสามจุดห้า โวลต์ เครื่องทำงานปกติครับ แล้วก็อีกย่านหนึ่งที่ผมจะทำการจ่ายเข้าไปก็คือในส่วนของ สิบสองจุดห้า โวลต์ เครื่องทำงานปกตินะครับ เมื่อเครื่องทำงานปกติก็ สามารถส่งให้ลูกค้าคืนได้นะครับ สนใจในงานซ่อมเดี๋ยวข้อมูลการติดต่อทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ